เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่กำลัง in love ที่ไม่ได้เปิดตัว และก็ไม่ได้ปิดอย่างโอ๊ต ปราโมทย์และแฟนสาวพลอยชาและแฟนๆต่างเชียร์ให้ได้แต่งงานกันและมีครอบครัว ล่าสุดโอ๊ต ปราโมทย์ได้ไปร่วมงาน American Eagle Fit In Stand Out และได้ให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอน อย่างนักข่าว เก็บเงินแต่งงานด้วยหรือเปล่า โอ๊ต เรื่องแต่งงานเหรอ พรุ่งนี้ทำได้เลยตังมันพออยู่แล้ว อันนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราก็จะตอบเหมือนเดิมว่า เราอยากมีครอบครัวแล้วอยากมีลูก เราชอบเด็ก แต่เราอะอยากจะอยู่ในทุก moment ของการเติบโตของเขา ทุกวันนี้เราออกจากบ้านเช้ากลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าเรามีลูกเราจะไม่ได้เห็นพัฒนาการของเขาเลย เราก็เลยโอเคว่าอยากจะมีในวันที่เราพร้อมจริงๆทุกวันนี้ก็เลยมีเป้าหมายที่อยากจะนำพาบริษัทของเราไปในจุดมุ่งหมายที่เราวางไว้ เมื่อไปถึงวันนั้นเมื่อไหร่ข่าวดีมีแน่นอน คือยังได้อยู่ผม 39 ยังไม่ 40 ผลวิจัยเขาบอกว่าผู้ชาย 30 กว่าถึง 45 ยังได้อยู่ แล้วตอนนี้ไปฝากสเปิร์มมาแล้วอยู่ในคอนโดผมคือมีโอ๊ตอาร์ตโบเผือกฝากไว้แล้ว บอกว่าไปเคาะห้องข้างด้วยนะ ลูกจะได้สนิทกันไว้ หัวเราะ ก็คือไปฝากไว้แล้ว คือวันที่ไปฝากก็คือไปถ่ายรายการด้วย ก็บอกเขาว่าเอา จริงจังไปเลย นักข่าว เจ้าสาวหลักมั่นใจแล้วใช่ไหมคนนี้ โอ๊ต เดี๋ยวพอต่อไปก็เป็น digital footprint คือเอาเป็นว่าทุกวันเนี้ยผม happy ถ้าเขากับเรายัง happy จนถึงวันที่เราประสบความสำเร็จก็โอเค คือในทุกความสัมพันธ์ที่เราคบเราจริงจังเราเจอกันเราคุยกันบ่อยๆ อยู่แล้วว่าเราวางแผนนะว่ามันจะยังไงถ้ามีลูกจริงๆอยากจะเรียนที่ไหนเราก็ค่อนข้างวางแผน เพราะเราก็อยากจะวางแผนในอนาคตให้เขาระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าเขาไม่ได้เลือกในแบบที่เราต้องการก็แล้วแต่เขา